สวัสดีค่ะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะนำข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบันสาระความรู้ต่างๆมาแชร์และอัปเดตเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสำคัญสุดอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามข่าวสารใหม่ๆที่นี่นะคะแชร์ข่าวเล่าเรื่องอัปเดตเยียวยาเกษตรกรนะคะประจำวันที่ 6 สิงหาคม 2563 เร่งติดตามเกษตรกรแจ้งเลขที่บัญชีรับเงินด่วนขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจนะคะล่าสุดเยียวยาเกษตรกรอลงกรณ์สั่งประชาสัมพันธ์ทั้งติดประกาศโทรสายตรงส่งรายชื่อให้กับผู้นำชุมชนให้เกษตรกร แจ้งเลขที่บัญชีธนาคารเพื่อรับเงินนะคะ มาตรการเยียวยาเกษตรกรเป็นส่วนหนึ่งในโครงการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือกส.มีนโยบายช่วยเหลือเกษตรกรเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 สำหรับเกษตรกรจำนวนไม่เกิน 10 ล้านรายโดยช่วยเหลือเกษตรกรรายละ 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือน เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมล่าสุดวันนี้นายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่ายังมีเกษตรกรที่ไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรได้ เนื่องจากไม่ได้แจ้งเลขบัญชีขณะนี้ได้เร่งให้หน่วยงานในพื้นที่ ติดตามเกษตรกรเพื่อส่งเลขบัญชีให้กับธ.ก.ส.เพื่อดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกร โดยดำเนินการหลายช่องทางเช่น ติดประกาศณหน่วยงานในพื้นที่โทรศัพท์แจ้งเกษตรกรโดยตรงรวมทั้งส่งรายชื่อให้กับผู้นำชุมชนเพื่อไปแจ้งเกษตรกรต่อไปอย่างไรก็ตามนะคะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.ได้รายงานข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมพบว่า ไม่สามารถโอนเงินให้เกษตรกรได้จำนวน 115,892 ราย เนื่องจากเกษตรกรยังไม่ได้มาแจ้งเลขที่บัญชีเพื่อรับโอนเงิน ซึ่งสามารถแจ้งเลขที่บัญชีได้ที่ www.เยียวยาเกษตรกร.com แจ้งช่องทางโอนเงินหรือสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินส่วนผลการโอนเงินรวมทั้งสิ้น 7,747,490 รายโดยเกษตรกรดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึง 31 กรกฎาคม 2563 รวม 3 งวดจำนวน 112,126.730 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 96.48 ของเป้าหมาย 116,212.35 ล้านบาท และนี่คืออัปเดตล่าสุดจากเยียวยาเกษตรกรนะคะ